การสอบสนามท้องถิ่นปี 66 ในครั้งเนี้ย มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลทำไมผมถึงพูดแบบนั้น แบบนี้ครับโดยประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับการสอบสนามท้องถิ่นนี่มันมีข้อดีอยู่หลายอย่าง ซึ่งข้อดีอย่างดีที่สุดเท่าที่ผมคิดออกนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับสนามอื่นๆนะครับก็คือการสอบสนามท้องถิ่นเนี่ยมันสามารถสอบและได้บรรจุเข้ารับราชการในสนามเดียวเลยนะครับสนามท้องถิ่นเนี่ยเขาจะสอบทั้งภาคกอไก่และกอขอไข่ในวันเดียว นะครับสอบเช้าแล้วก็บ่ายตอนเช้านี่จะสอบภาคกอไก่และตอนบ่ายเนี่ยจะสอบภาคขอไข่นะครับพอคุณสอบเสร็จปุ๊บโดยประมาณนะครับโดยประมาณมันจะประมาณอีกหนึ่งเดือนมันก็จะประกาศผลสอบถ้าใครผ่านภาคกอไก่ภาคขอไข่ตามเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้คุณก็จะมีสิทธิสอบภาคคอควาย เขาก็จะกำหนดวันให้คุณมาสอบสัมภาษณ์ภาคคอควายที่ส่วนกลางหรือว่ากรุงเทพมหานครนะครับคุณก็ไปสอบถ้า คุณไปสอบแล้วเขาจัดเรียงลำดับคุณได้ลำดับที่ดีๆคุณก็อาจจะมีสิทธิ์ได้บรรจุในรอบแรกเลย นะครับตามลำดับที่เขาเปิดสอบแต่ละตำแหน่งว่าเขาต้องการกี่ตำแหน่งยกตัวอย่างเช่นตำแหน่งนิติกรใช่ไหมครับ ศูนย์สอบสนามนี้เขาก็จะกำหนดไว้ว่าเอากี่อัตราเขตนี้ภาคนี้เขาต้องการกี่ตำแหน่งกี่อัตรานะครับถ้าคุณได้ลำดับดีๆคุณก็จะได้บรรจุรอบแรกเลยแต่ถ้าเปรียบเทียบกับสนามอื่น ยกตัวอย่างนะครับสนามยอดฮิตอีกสนามหนึ่งคือสนามกพ กพเนี่ยเวลาคุณสอบผ่านนะครับโดยหลักนะโดยหลักไม่ใช่ภาคกพิเศษนะเอากปกติกพปกติเนี่ยเวลาคุณสอบผ่านภาคกใช่ไหม คุณก็จะได้ใบ ว่าคุณผ่านภาคกทีนี้คุณก็ได้ใบเนี้ยกำไว้ในมือ คุณก็ต้องไปรอไปติดตามข่าวว่าหน่วยงานไหนส่วนราชการไหนมันเปิดสอบภาคขอเฉพาะตำแหน่งอีก พอมันเปิดสอบคุณก็ต้องไปสมัครเพื่อสู้ภาคขอไข่อีกนะครับมันคนละวันมันคนละเวลาและไม่รู้ว่ากี่เดือนเขาถึงจะเปิดตำแหน่งที่คุณมีวุฒิภาคขอไข่ที่จะสอบตำแหน่งนั้นได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งเวลาเขาเปิดสอบนะครับส่วนกลางเขาไม่ได้รับเยอะส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เขาไม่ได้รับเยอะเว้นแต่สนามตำรวจสนามครูนะครับอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเป็นหน่วยงานต่างๆนะครับส่วนกลางที่เขาเปิดสอบนะครับสำนักนั้นสำนักนี้ที่เขาเปิดสอบภาคขอไข่เขาจะรับไม่เยอะเมื่อเปรียบเทียบกับสนามท้องถิ่น นะครับผมไม่ได้บอกว่าภาคกกพมันไม่ดีข้าราชการส่วนกลางมันไม่ดีผมไม่ได้พูดแบบนั้น ผมไม่ได้พูดแบบนั้นแค่ผมกำลังจะบอกว่าถ้าคุณสอบอาถ้าคุณมาสอบสนามท้องถิ่น ถ้าคุณตั้งใจจริงเนี่ยสนามเดียวรู้เรื่องเลยเพราะว่ามันสอบทั้งภาคกอไก่และภาคขอไข่คุณไม่ต้องไปสอบกอไก่ผ่านปุ๊บแล้วต้องไปติดตามข้อมูลข่าวสารไปดูเว็บไซต์นะครับรอติดตามว่าหน่วยงานไหนเปิดสอบอีกคุณไม่ต้องเพราะท้องถิ่นนี้มันชัวร์ๆเลยว่าคุณต้องได้สอบภาคกอไก่คุณต้องได้สอบภาคขอไข่ ถ้าคุณคะแนนดีคุณมีอ่าถ้าคุณสอบแล้วมันผ่านคุณก็ต้องไปสอบภาคคอควายต่อภาคสัมภาษณ์เห็นไหมครับมันรวดเดียวจบเลยนะครับไม่ต้องไป ลุ้นนะครับว่าหน่วยงานไหนจะเปิดสอบอีกในภาคขอไข่นะครับผมเลยอยากจะกระตุ้น อยากจะเชียร์นะครับให้คุณแบบตั้งใจอ่านสอบเลยนะครับสนามท้องถิ่น มีการแชร์ตามเพจตามเว็บไซต์ใน YouTube ติวเตอร์ฟรีก็มีพอสมควรนะครับที่ดีๆนะที่แบบแจ่มๆก็มีเยอะพอสมควรนะครับใน YouTube ก็ลองไปติดตามเขาดูนะครับเที่ยวนี้เอาให้มันได้เลยสนามท้องถิ่น กัดฟันสู้ครั้งเดียวคุ้มนะครับถ้าสอบติดแล้วได้บรรจุครั้งเดียวคุ้มเลย นะครับอยู่กันยาวๆจนถึงหกสิบเลยเว้นแต่จะมีการแก้กฎหมาย นะครับให้มีอายุข้าราชการถึงหกสิบสาม หกสิบห้าก็ว่าไป โอเคนะครับนี่ผมมาแบ่งปันจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับที่ตอนนี้ก็รับราชการในตำแหน่งนิติกรอบต.อยู่ นะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นลูกจ้างนะครับว่าสนามเนี้ยมันพลิกชีวิตได้เลย นะครับโอเคนะครับมาแบ่งปัน แนวคิดดีๆโอเคนะครับบาย